สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกเก่าครับ กับ เอ็คอุบลคนก้นครัวครับผม มื้อนี้ มาอัปเดต ต้นกล้วยตานีด่างเพาะเมล็ด ชุดทดลอง1ใน6ต้นครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ ยอดไม้เริ่มกลางไปแล้ว ตอนเช้ามาก็ได้มาสังเกตเห็น อิหยังบางอย่างครับ สำหรับต้นนี้ เป็นการบ่งบอก สัญญาณที่ดีครับว่า ต้นนี้ มีโอกาสด่างครับผมสำหรับต้น1ใน6ต้นทดลองครับ นี่ครับต้นนี้ นี่คือใบไม้ครับหลังจากที่ เริ่มกลางออกมาเมื่อวานมื้อนี้ก็ได้มาครับ นี่ครับ สังเกตรอยนี่ นี่คือเป็นรอยด่างของเขาครับ เป็นรอยด่างอ่อนๆ ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีครับสำหรับต้นนี้ อาจจะเป็นต้นที่ด่างหน่อยแต่ว่าก็ยังมี โอกาสด่าง สูงทีเดียวครับสำหรับต้นนี้ ใบอื่นๆ ก็บ่มีรอยครับใบอื่นๆ ต้นนี้ถือว่า เป็นต้นใหญ่สมบูรณ์ที่สุดครับสำหรับต้นนี้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ ถือว่า โอเคครับผมสำหรับ ใบยอดใหม่ที่เขาแทงออกมานี่ครับ นี่ ถือว่าเป็นชุดทดลอง สำหรับชุดนี้ที่ผ่านมา ที่แบ่งให้ลูกค้าไปก็ มีด่างไปหลายต้นแล้วครับ ที่เป็นอยู่ในชุดเดียวกันกับการเพาะชุดนี้ครับ แต่ว่า ต้นที่ผมแยกเก็บไว้6ต้นนี้มีต้นนี้ แสดงความด่างออกมา ก่อนหมู่ครับ ก็ถือว่าเป็นความยินดีอีกอย่างหนึ่งครับ สำหรับสายลุ้นทุนน้อย ถึงจะแสดงความด่างยังบ่ชัดเจนแต่ว่าก็เป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดีครับ ว่า เริ่มด่างแล้วครับ สำหรับกล้วยตานีด่างเพาะเมล็ด ต้นนี้ครับ นี่เริ่มมีขีดขาวๆสวยๆออกมาแล้วครับ แต่ว่ากันเขาด่างแบบงามๆเลยนี่แถบนี้ มันสิเป็นลายขาวสลับเขียวไปเลยครับสวยงามครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นยอดใหม่แตกออกมาก่อนครับ อันนี้อาจจะหลายท่านอาจจะว่ายังบ่ชัดเจน แต่ก็ต้องรอยอดใหม่ครับ เพราะว่ายอดใหม่ ก็ กำลังที่แท่งออกมาอีกครับ อาจจะอีก 2-3 มือน่าจะเริ่มแท่งออกมา นี่ เบื้องหลังใบครับ นี่ หลังใบก็มีห้อยขีดชัดเจนครับ สำหรับต้นนี้ ถ้ามองแบบ เผินๆครับ ลายซีกนี่เขาสิมีความ เขียวเข้มเขียวอ่อนสลับกันไปครับ ต้องรอให้ใบแก่อีกจักหน่อย ถือว่า เป็นการรอคอยที่ค่อนข้างจะ คุ้มค่าครับ สำหรับต้นนี้ อายุก็3 เดือนแล้วครับสำหรับต้นนี้ สูง ประมาณ น่าจะ จากพื้นดินมานี่น่าจะประมาณ 15 เซนแล้วครับสำหรับต้นนี้ เป็นต้นที่สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งต้นครับ ช่วงนี้ก็เอามาเลี้ยงไฟไว้ก่อนครับ เพราะว่า ฝนกลับมาตกอีกแล้วครับบ่มีเวลาเก็บ ก็ย้านเขา ซ้ำน้ำ ก็เลยต้องเอาเขามาเลี้ยงไฟไว้ก่อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวตานีด่างเพาะเมล็ด ชุดทดลอง6ต้น มาให้พี่ให้น้อง ได้รับชมแล้วก็ลุ้นไปตามๆกันครับ ช่วงนี้ก็มีชุดใหม่เข้ามาอีกแล้วครับสำหรับกล้วยตานีด่างเพาะเมล็ดสวยๆ มีของเข้ามาบ่หลายครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ แอดไลน์เอ็กมาตาลิสเข้ามาสอบถามกันได้เลยครับ ราคาแบ่งปันมิตรภาพ เอาไปลุ้น ด่างไปนำๆกันครับ สำหรับสายลุ้นทุนน้อยมีแบ่งปัน เพียง10ต้นเท่านั้นครับช่วงนี้ หมดแล้วหมดเลยต้องรอชุดใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ยอดใหม่ออกจะมาอัปเดตสำหรับต้นนี้ครับ ตานีด่างเพาะเมล็ด กับสายลุ้นทุนน้อย มีด่างมาส่ำนี้ก็ถือว่ายินดีแล้วครับ เป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดี นี่ครับ ก็จั่งใดก็ ผมเป็นคนอีสานครับ เว้าภาษาอีสาน เป็นภาษาท้องถิ่น บ่ลืมกำพืช บ่ลืมวัฒนธรรมของบ้านเจ้าของครับ ปกป้องศักดิ์ศรีคนอีสาน ไผสิมารุกราน ไผสิมาดูถูกดูหมิ่นบ่ได้ครับ คนอีสานกับคนไทยคือกันครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก หรือภาคใดๆกับคนไทยคือกันครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ฮักกันแพงกันคือเก่าครับ สวัสดีครับ